พ่อใหญ่หมานหลาย ยังหาเลาะมันเคยออกนะพี่น้อง ที่กี่เห็ดปวก เสียมสับเข้าไปเลิกงัดขึ้น งัดขึ้น งัดขึ้น ถอดเอาวันเนี่ย เอ้ย โอ้ย มันโพ่นจังซี่นะ หาเข้าไปว่าเห็นเห็ดปวกเขาวะ ไอ้เตี้ย ไอ้เตี้ย เรามาเก็บเห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวกแม่เตี้ย เราไปใส่ของเราเหรอวะ พ่อใหญ่หมานหลาย ยังหาเลาะมันเคยออกนะพี่น้อง ที่กี่เห็ดปวก เสียมสับเข้าไปเลิกงัดขึ้น งัดขึ้น งัดขึ้น ถอดเอาวันเนี่ย เอ้ย โอ้ย ใส่เสียมตัว เสียมสวบเข้าไปเลิกๆ งัดขึ้นก็ถอดเอาวัน ดินจังสิไข่อยู่ เฮ้ย มีอีกบ่ หมานบ่กู นี่ เสียมชั่วงัดขึ้น เอ้ย อุ้ย ดอกงามอีหลี เนี่ย เนี่ย พู้น ใหญ่นำเสาพู้นน่ะ เว้ย มีแต่ดอกงามๆ เสียมซัวซอกงัดขึ้น ซัว งัดขึ้น โอ้ย โอ้ย ยุงก็หลาย โอ้ย เฮ้ยล่ะ เฮ้ย เอ้ย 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 เนี่ย งัดขึ้น ต้องเอาดิ หากมันอยู่เลิกกัน เนี่ย เอิ้นมีเตี้ย โอ้ย มีเตี้ยมาเห็นเลยวะ นี่ล่ะ นี่ ความหมานบ่ ความหมานคนเฮา เอ้ย เบิดแล้ววะ เบิดแล้ววะ โอ้ย เฮ้ย แม่มึงบ่ เฮ้ย งามหลาย เฮ้ย โอ้ย เห็ดปวก นี่มาเบิ่งทางพี้ เฮ้ย มันเป็นโพนพอดีพอดีว่ะ พอมี เฮ้ย ส่วนมากเขาสิเกิดจังซี่เนาะ น้ำมัน ต้นไม้เงาไม้ค่อยเสียบขึ้นมา ถ้าเห็นดอกหนึงก็สิเป็นหมู่ขึ้นมาโลดดอกเห็ดปวก คนสิเกิดเป็นหมู่ โอ้ยไปจักไผปีแล้วพ่อใหญ่บ่ได้เห็นเห็ดปวก ถึงมาปีนี้ล่ะ มื้อเช้าไปตลาดเฮ้ยเมื่อย ทั้งเมื่อยทั้งดีใจ มื้อเช้าไปตลาดแล้วเห็นเขาเอาเห็ดปวกมาขาย เอ้ยว่า เมื่อไหร่ต้องรอเบิ่งเห็ดปวกว่าซั่น แม่นอีหลี เอ๊ะดีใจดีใจ เฮ้ยโพดเดี๋ยวมันเห็ดปวกวะเนาะฝนตกไปตลาดเห็นเห็ดปวกเกิด ก็เลยสิเลาะหาเบิ่งมันเป็นโพนเป็นสินสมนี่ปวกแถวนี่ หามันมีเห็ดปวกเอ้ยพี่น้องเอ้ย ตาเห็นหอนบ่เนาะ สิหมาโอ้ยหาเสียมมาเคลียร์ก่อน มันเกิดจังสิได้เห็ดปวกบ่ได้เกิดหม้องอื่นเด้อ พี่กายเห็นเป็นดอกก็ได้เห็นดอกน้อยๆแต่เห็นตอนดอกบานแล้ววะ หมาบ่พลาดเห็ดปวกบ่หมา แต่ว่าพวกเขาหาเห็ดปวกก็สิหากันขึ้นนี่ เขาสิจำเลยว่าอัน มองโพ้นตรงนี้เวลานี่มันจะเกิดมองเก่านั่นละบ่เกินเก่าไหนอาทิตย์นั่นละอาทิตย์เดียวนั่นละเขาว่า มันเคยเกิด เดือนนี้เกิดอาทิตย์นี้ ไปหาหมองเก่าก็บ่พลาดเด้อว่าซั่น เอ้ยเป็นตะเกิดครับพี่น้อง หาไปสละพี่น้องถ้ามันพอมันเห็น ถ้ามันหมาน อีหยังนี่บ่บ่นี่ บ่แม่น เคลียร์เบิ่ง น้ำมัน ตอไม้ตอไหลโอ้นี่เฮ็ดหยังเกิด เฮ็ดพี่เบื่อตายเบื่อดอกนี่ เฮ็ดตายเบื่อ นัด อีหยังล่ะบาดนี้มันแม่นเฮ็ดปวกซะบ่ เฮ็ดปวกก็ตายเบื่อเนาะบาดนี้ วายก็โคตรเฮ็ดปวกอะไรเนี่ยนี่ เอ้ยเฮ็ดปวกเฮ็ดปวก มันโพ่นจังซี่นะ <laughs> หาเข้าไปว่าเห็นเห็ดปวกเขาว่า เฮ้ยโพดเนี่ยมันไม่เห็ดปวกวะเนาะฝนตกไปตลาดเห็นเห็ดปวกเกิด ก็เลยสิเลาะหาเบิ่งมันเป็นโพนเป็นสินสมนี่ปวกแถวนี่ หามันมีเห็ดปวกเอ้ยพี่น้องเอ้ย ตาเห็นหอนบ่เนาะ สิหมาโอ้ยหาเสียมมาเคลียร์ก่อน มันเกิดจังสิได้เห็ดปวกบ่ได้เกิดหมองอื่นเนอะ พี่กายเห็นเป็นดอกก็ได้เห็นดอกน้อยๆแต่เห็นตอนดอกบานแล้ววะ หมาบ่พลาดเห็ดปวกบ่หมา แต่ว่าพวกเขาหาเห็ดปวกก็สิหากันขึ้นนี่ เขาสิจำเลยว่าอัน มองโพ้นตรงนี้เวลานี่มันจะเกิดมองเก่านั่นละบ่เกินเก่าไหนอาทิตย์นั่นละอาทิตย์เดียวนั่นละเขาว่า มันเคยเกิด เดือนนี้เกิดอาทิตย์นี้ ไปหาหมองเก่าก็บ่พลาดเด้อว่าซั่น เอ้ยเป็นตะเกิดครับพี่น้อง